โอ้ แหม ร้องยังไงหมายังฟังรู้เรื่องนะฮะต้องพิจารณาตัวเองแล้วผม นะ ก็จบไปแล้วนะครับผมชูก้านะฮะ Maroon ไฟว์ เออเออโอเคโอเค <laughs> นะฮะ ก็ พี่อ๋อยโอเคไหมพี่อ๋อย โอเคนะ <laughs> ตลกตลกชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ แลมโบ้ โอ้ แลมโบ้ แลมโบ้ แลมโบ้ครับ แลมโบ้ครับ อ่า อ๋อ แลมโบ้รู้จักกับเฟยไหม เดี๋ยวพาเฟยมารู้จักนะ รอด้วยรายการอีกสองเพลงนะอ่ารีบร้องให้จบๆเลยแล้วกัน <laughs> อ่าสำหรับเพลงต่อไปนะครับผมก็ สำหรับคนที่ อ่า เพิ่งมารู้ตัวนะฮะว่า ว่า เรารักใครได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะในชีวิตนะฮะ